สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับ YouTube ช่องสบายสไตล์ธนานะคะ วันนี้เราจะมาทำคลิปเกี่ยวกับอาหาร ยำวุ้นเส้นนะคะ Glasnudelsalat นะคะ ของ ต่างประเทศ ภาษาต่างประเทศนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าเราต้องเตรียมอะไรบ้างที่นี่นะคะ หาอะไรได้บ้างพอที่จะใส่ในการยำนะคะ ก็จะมี Koriander ค่ะ ผักชีนะคะ ผักชีบ้านเรา ของเราปลูกยังไม่โตมันเหี่ยวไปนิดนึงนะคะ เพราะเราไปซื้อมาของเราต้องรออีกนิดนึง Limette มะนาวค่ะ พริกค่ะ ตัวนี้ก็จะเป็นขึ้นช่ายนะคะ ขึ้นช่ายอันนี้ไปซื้อมาเหมือนกันของเรายังไม่โต เราก็จะใช้แค่ นี้นะคะ So wir nehmen ค่ะ ซึ่งเราจะต้องเตรียมนะคะ ก็จะมี ปลาหมึกค่ะ Tintenfisch Garnele กุ้งนะคะ แล้วก็ หมูสับค่ะ Schweinehackfleisch เดี๋ยวเรามาทำขั้นตอน ของการหั่นปลาหมึกแล้วก็กุ้งกันนะคะ So นะคะ So machen wir und dann hier unten einfach so und dann ziehen ก็ทำความสะอาดเอาขี้มันออกก่อนนะคะ เพราะว่า บางตัว เขาไม่ได้ทำความสะอาดของเราทั้งหมด แล้วเรา ทำความสะอาดกันสักพักหนึ่งเดี๋ยวเราจะไป เสร็จแล้วก็ไปล้างน้ำนะคะ เราทำกินเองค่ะ ให้มันสะอาดนิดนึง เพราะว่าถ้าเราไปตามร้านอาหารบางครั้งอ่ะเขาก็จะผ่าดูข้างบนไม่มีก็คือเขาก็ด้านล่างเขาไม่เอาออกให้ค่ะ เดี๋ยวเรา ถ้าเอาทำความสะอาดล้างกุ้งให้เสร็จนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนต่อไป สำหรับการ ค่ะเดี๋ยวเราจะล้างกุ้งให้เสร็จนะคะเดี๋ยวเรามาดู ขั้นตอนต่อไปสำหรับการ หั่นปลาหมึกนะคะ So. Ich mache so weiter fertig und dann ich waschen, dann gucken mal wir wie Tintenfisch machen oder schneiden. So, die nächste. เรามาหั่นปลาหมึกกันนะคะ ปลาหมึกที่นี่กุ้งหรือปลาหมึกอ่ะส่วนมากเราก็จะ ซื้อจากซูเปอร์มาร์เก็ต ถ้าเป็นอะไรสดๆแพงมากนะคะก็จะมีเฉพาะแช่แข็งนะคะที่สามารถพอซื้อได้ราคา ไม่แพงเกินไปนะคะ ก็ยอมรับได้ค่ะ ถุงหนึ่งก็ตั้งแต่ 11 ยูโรขึ้นนะคะ ก็ 1 กิโลนะคะแช่แข็งสำหรับ กุ้งนะคะ แต่กุ้งจะมีราคาแตกต่างกันแล้วแต่ไซส์ของกุ้งนะคะ1กิโลเหมือนกันแต่ราคาก็จะมีถึงประมาณ20กว่า30กว่าก็ขึ้นอยู่ที่ขนาดของปลาหมึกแพ็คหนึ่งอยู่ที่ประมาณ4ออยหรือถึง6ออยค่ะประมาณนี้ นะคะ ถุงนึงก็ประมาณ 4-5 ตัวแล้วแต่ว่าตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันต่อไปแล้วค่ะ ค่ะนี่ก็จะเป็นตัวของวุ้นเส้นนะคะ แล้วก็จะมาแช่น้ำทิ้งไว้ประมาณ10นาที So this is Glasnudel. So I fuck im Kaltwasser ungefähr 10 Minuten und dann kommt ein bisschen weich. Dann können wir später kochen. ก็เลยแช่ก่อนมันยาวมากก็ตัดนะคะ เพราะเราไม่ชอบกิน วุ้นเส้นอะไรยาวๆ เราจะทำตัวนี้นะคะ รสชาติสไตล์ของฝรั่งกินได้แต่เรากินไม่ได้ <laughs> เราจะชอบแอบใส่พริก มะนาวแล้วก็น้ำปลาตลอด คือแยกถ้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาหั่นผักเตรียมผักกันนะคะ So, kommt die nächste weiter.
Sie können auch viel oder wenig Gemüse, wie Sie wollen. So, Koriander. ผักชีนะคะ ต้นหอม ต้นหอมไปใส่แค่ต้นเดียวเพราะว่า ใส่เยอะมันไม่อร่อยนะคะ ใส่พอแค่เป็นรสชาติ หั่นบางนิดนึงนะคะ So, wir sollen ein bisschen dünner schneiden, nicht so dick sein, weil schmeckt nicht so. Ich mag so mit dem. อย่างเงี้ยฝรั่งกินได้นะคะ ไม่เผ็ดมาก Wenn ist zu scharf, Sie können auch kein rausmachen, aber für mich ist schon gut. Passt perfekt.
So. ค่ะ ก็เดี๋ยวเรามาดูหลักๆอีกทีนะคะ ว่ามีอะไรมั่ง ต้องใส่อะไรมั่ง So, wir gucken mal. Was wir sollen Zutaten für Glasnudelsalat. So นี่วุ้นเส้นค่ะ Glasnudeln Sellerie ขึ้นช่ายค่ะ Koriander und Chili ผักชีและพริกนะคะ Limette มะนาวค่ะ ต้นหอม หมูสับค่ะ Schweinehackfleisch Garnele Tintenfisch Warmwasser Fischsoße Das ist Gewürze Zucker. So, wir gucken mal und dann schauen wir weiter. ค่ะ แล้วก็จะมา ลวกวุ้นเส้นกับ กุ้งและปลาหมึกนะคะ ครั้งแรกเราลวกกุ้งก่อน Garnele kurz kochen. Und dann Tintenfisch ปลาหมึกนะคะ ปล่อยให้คอกนิดนึงนะคะ ปล่อยให้ เดี๋ยวเรามาดูกัน So, lang, ne?
Die nächste Glasnudeln ก็ เส้นวุ้นเส้นค่ะไปลวกนิดนึง Kurz kochen. เดี๋ยวเราเทน้ำทิ้งนิดนึงนะคะ เพราะว่าเราเดี๋ยวจะมาเอาน้ำเนี้ยค่ะ มารวนหมูกันนะคะ Ein bisschen Wasser weg und dann wir weiter kochen. So, ich brauche nicht so viel Wasser, nur so. Ganz wenig Wasser. เราก็เทน้ำทิ้งบางส่วนเหลือไม่เยอะนะคะ เพราะเมื่อกี้เราเตรียมน้ำอุ่นไว้ ค่ะ Schweinefleisch. Lass kurz kochen. เดี๋ยวสูตรที่ทำนะคะ ก็คือจะเอาพวกเครื่องปรุง มาใส่ตอนที่มาใส่รวมกับหมูที่รวนอยู่นะคะ เพราะว่าไอ้พวกน้ำตาล รสดีอะไรพวกนี้มันก็จะได้ละลายไปในตัวนะคะ So, Zucker und Gewürz. So, fertig.
Dann ich brauche noch die Fischsoße. Limette มะนาวนะคะ เมื่อกี้เราใส่น้ำปลาไปนะคะ เราก็จะใส่ประมาณลูกหนึ่งเลย ไอเนี้ยจะไม่เห็นเราใส่ พริกนะคะ แต่เราจะไปใส่เพิ่มทีหลังตอนแยกนะคะ ส่วน probiere. Gut. Und dann Gemüse. Wasser, Warmwasser. สีเรามันจะไม่ค่อยแดงนิดนึงนะคะ เพราะว่า เรายังไม่ได้ใส่พริกสับหรือพริกตำเข้าไปนะคะ เพราะว่าไอ้ตัวแรกต้อง คลุกเคล้าให้มันเข้ากันกับ ไอเนี่ยก่อนนะคะ กับพวกทุกสิ่งทุกอย่างมันเข้ากันก่อน แล้วเราค่อยไปแบ่ง เอ็กตร้าต่างหาก เพราะแฟนไม่กินเผ็ด แต่เรากินเผ็ด แต่เมื่อวานก็กินเผ็ดมาเยอะแล้ว So.
ค่ะนี่นะคะก็จะเป็นหน้าตาของยำวุ้นเส้นของเรา ที่ฝรั่งสามารถทานได้นะคะ ไม่เผ็ดไม่อะไรเกินไปนะคะ แต่ก็เราก็สามารถแอบไปเติมพริกกับน้ำปลาแล้วนิดนึงเพราะมันรสชาติสำหรับมันอ่อนไป ยังไง ฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะคะ ใครมีคอมเมนต์อะไรใต้ ก็สามารถเขียนได้ใต้คลิปนะคะ ยังไงเจอกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ